จำไว้นะคะ คุณวสินต้องเป็นของอินคนเดียวเท่านั้น
นับว่าเป็นความท้าทายฝีมือทางด้านการแสดงของสาวซูซี่ สุษิราเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ที่ต้องมารับบทเล่น2 character ฝาแฝดที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วอย่างอินกับออน ในละครเรื่องเนตรนาคิน อีกทั้งยังต้องใช้พละกำลังมหาศาลในการแสดงอิทธิฤทธิ์เมื่อแฝดคนน้องอย่างอินเกิดควบคุมตัวเองไม่ได้ จนกลายร่างเป็นเมดูซ่าออกอาละวาดและทำร้ายผู้คน
อยากได้ฉันใช่ไหม จะหนีทำไม
เหนื่อยไหมเวลาต้องเล่นฉากที่แบบแสดงอิทธิฤทธิ์
มากๆก็คือมันมีหลายอย่างต้องใช้พลังเยอะมากตอนเหวี่ยงตอนอะไรต่างๆมันคือมันก็เหวี่ยงจริงๆด้วยใช้พลังจริงๆตอนนี้เป็นแผลเต็มหมดเลยช้ำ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  ช้ำหมดเลยเกือบประมาณ 2-3 รอบแล้วที่แบบกลับบ้านแล้วก็เสียงหายเลยมันมีครั้งหนึ่งที่แบบแย่ที่สุดคือแบบ เสียงไม่มีเลยอะเราต้องพักผ่อนหลายๆวันเลยอะค่ะกว่าเสียงจะกลับมาเป็นบทที่ท้าทายมากๆก็ใช้พลังเยอะมากจริงๆค่ะ
ฉันไม่ใช่ลูกสาวแกหรือไง ไม่ใช่ แกเป็นปีศาจแกไม่ใช่ลูกสาวฉัน ปีศาจใช่ไหม มองตาฉันเดี๋ยวนี้
และไม่ใช่แค่เพียงเสียงชื่นชมจากคนดูที่สามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของตัวละครที่สาวซูซี่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่นักแสดงร่วมคนอื่นๆก็ถึงขั้นเอ่ยปากชมในความทุ่มเทของเธออีกด้วย
ด้วยองค์ประกอบของพี่ซี่อ่ะเขาเป็นลูกครึ่งใช่ไหมเขาจะผอมๆหน่อยแล้วก็ตาพี่ซี่จะโตๆเขามีความหน้าตาน่ากลัวอยู่เวลาเขาทำหน้าดุหรือว่าหน้าโกรธซึ่งผมว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเล่นได้อะบทเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเล่นเก่งมากๆก็จะเล่นได้มันอยู่ที่ physical ของแต่ละคนด้วยซึ่งพี่ซี่มีตรงนี้แล้วเรามองแล้วเราก็เชื่อ
เขามีความคม บางอย่างหรือรู้สึกว่าเวลาเขาโกรธหรือเขาส่งพลังเหมือนมีการปล่อยพลังเนี่ยผมว่าดูดีอะแล้วดูมันดีมันเหนื่อยครับมันก็ต้องเล่นซ้ำไปซ้ำมาอยู่แล้วครับ
พี่เคยเล่นแฝดพี่รู้ว่ามันเหนื่อยอะน้องซูซี่เขาเป็นคนทุ่มเทนะคะเขาไม่เคยบ่นเหนื่อยเลยอะอันนี้คือสิ่งที่น่ารักและชื่นชมเป็นคนอึดอะอึดแล้วก็แบบอะไรก็ได้ตั้งใจทำงาน
ได้ยินการการันตีในความเต็มที่ของสาวซูซี่ขนาดนี้แล้วเริ่มเป็นกำลังใจให้เธอได้และตามลุ้นไปพร้อมๆกันว่าคำสาปเมดูซ่าจะสามารถหยุดได้หรือไม่ในละครเนตรนาคินทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 20:10 น.ทางช่องวัน31แห่งนี้ค่ะ